แต่ที่อยู่ตรงเนี้ย
แต่เขาดูไลฟ์สดอยู่
หัวหน้าจะรู้หมดนะ
พรุ่งนี้เช้าก็เอาไปเราออกมายื่นเลย ครับผม
ขอบคุณนะครับ
สิไหม อะไรอ๋อไม่ตังค์ ฮะ พี่
อันพี่ขอแลกเลย
พี่กำขี้เดี๋ยวกำตด
เขาบอกให้ทอน400
ฮะ
พี่ไม่มีตังค์
พี่เป็นใครเนี่ย
ฮะ
พี่เป็นใครเนี่ย
ใหญ่
พี่ใหญ่ไม่รู้จักเลย
แม่มีให้ยืมสัก400ไหมครับ
ขอเซ็นไว้ก่อน
ทอน10โอ้
โอ้โห เธอเราไป20ยังต้องทอน10 บาท
ติดไว้ก่อนนะครับติดไว้ก่อนนะอันนี้ติดไว้10 บาท อ๋อที่เหลือใช่ไหม
เอามาก่อนพี่เอามาก่อน
เอาอย่างนี้ไม่เอามาเดี๋ยวผมไปแตกกับอันเอง
ผมมีเงินทอนค่าทางด่วนเมื่อเช้าอยู่ อะไรไหมอ่ะ
ทอน
ขอบคุณครับ พี่เมื่อเช้าหนูมีเศษ40 บาทด้วยหนูฝากให้พี่เอา
ดูฝากไปไหน
ให้พี่ไปใช้ เดี๋ยวพี่กินกาแฟกลางดึก
กินกาแฟ40 บาท
ครับ
แล้วน้องจะมีค่าทางด่วนไหม
หนูมีติดตัว100หนูก็อุ่นใจแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ
แม่ ให้ตังค์ไว้น้องไว้ใช้
แม่ว่าหมดแล้ว
น้ำมันก็ไม่ต้องเติม อย่าบอกนะใช้มอเตอร์ไซค์ใช้แก๊สอยู่
อ๋อ เมื่อเช้าขับรถไปมหาลัยแล้วน้ำมันกระพริบก็เลยว่า
อ๋อ
ไม่อยากเติมตังค์อ่ะ
เดี๋ยว น้ำมันหมดมันก็ต้องเติม
มันเหลือ2 ขีดที่เมื่อเช้าว่าขับไปอ่ะแล้วขับกลับบ้านมันกระพริบก็เลยว่าให้แม่เติมมันจบไป
ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเขามีแบบเขามีฐานะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แม้กระทั่งแม่เขาก็ยังเอาเปรียบ
เด็กฉลาดชาติเจริญครับ
ใช่ย่อใช่ย่อใช่ย่อออกมาเต้นนะออกมาเต้น เต้นมาตา ไปเลย เดี๋ยว จะเคลิ้มทำไมกันนักหนา
เดี๋ยวตัวลิขสิทธิ์นะครับผม
พี่ติ๊กเขาไม่จับหรอกอ่ะปั๊บไปเอ๊ะ
ดีเลยพี่ จะได้คล่อง ต่อเลยครับกับสำรวยลืมคำ โทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม อาเจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ ใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปีดูสิยังมาใจดำ ใจดำเหมือนดินอยู่ผิดมายีมายาเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำจะโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม อาเจ้าไปรักใครอาช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ ใครกันลืมง่ายโชคร้ายเสียดายความซื่อเสียงคนเขาลือลือไปทั่วบางระกำว่าเรารักกันรักกันจนลืมดำ เทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำจะโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม อาเจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ เจอคนใจต่ำชอบช้ำกินจุ่มกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังรักกัน เมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาก็จุ่มก็ช้ำเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอก ตา จะโทรมาทุกคืนอ่ะ ช้ำใจสำรวยลืมคำ ขอบคุณครับ